ริการบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งให้บริการประชาชนเข้าถึงบริการของทางภาครัฐครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองปลาสวายตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดเชียงขออภัยครับจังหวัดลำพูนนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดลำพูนเคลื่อนที่เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนจัดจุดให้บริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงและรับทราบปัญหาความเดือดร้อนตรงตามความต้องการของพี่น้องประชาชนเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชนในพื้นที่โดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งเข้าร่วมกิจกรรมมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานต่างๆออกให้บริการกว่า ห้าสิบ บูธครับ
โอกาสนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดได้มอบถุงยางชีพสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคและบริโภคที่จำเป็นแก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งพร้อมเยี่ยมชมการให้บริการแก่ประชาชนแจกสิ่งของอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานก็รู้สึกยินดีและดีใจที่หน่วยงานภาครัฐได้มีความห่วงใยมาเยี่ยมเยือนและให้บริการแก่ประชาชนค่ะ
ซึ่งถือ